มาทำอะไรกัน ผมก็
สวัสดีค่ะคุณผัดไทย
ทำเพื่อไม่ให้มันเงียบนะครับถ้ามันเป็นคอนเทนต์แค่นั้นเองขึ้นมาทักทายกัน แค่นั้นแหละครับ ไม่นาน เพื่อไม่ให้มันเงียบเหงาครับ บ้านลุงแล้วก็บ้านพี่มิตรนะครับ แต่ว่าเสียงไมค์ผมในหูเนี่ยมันดังแปลกๆไมค์มันเสียหรือเสียงผมเสียเนี่ย บ้านลุงก็เปิดหน้านะครับบ้านลุงมิตรเปิดหน้าส่วนบ้านพี่มิตรเนี่ยเอา วิดีโอใส่ สวัสดีครับพี่เคนสวัสดี เคนทางบ้านลุงมิตรนะครับ อยากรู้ว่าทำแบบนี้แล้วมันเป็นยังไง แค่นั้นเองนะครับไม่ได้ เก่งรู้อะไรหรอกสวัสดีคุณ ผัดไทยนะครับ ลุงเดือนก็สวัสดีคุณผัดไทยด้วยนะครับบ้านพี่มิตรบ้านพี่มิตรนะครับ บ้านลุงมิตรไม่ต้องงงนะครับ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะไม่เห็นมีใครมาเลย บ้านลุงมิตรไม่มีใครครับมี ไอทิพย์เคนคนเดียว ไอทิพย์เคนคนเดียวครับ ลุงมิตรผมก็เอาวิดีโอใส่ ขำๆครับ ให้มันมีความเคลื่อนไหวในบ้านครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเงียบมันจะหาบ้านร้างครับ บ้านร้างบ้านผีสิง บ้านนี้เจ้าของไปไหน ทำไมเสียงไมค์มันแปลกๆจังเลย น้องบึงมาก็จะหาว่าผมโทษทำไมอีก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาทักทายทั้งบ้านลุงมิตรแล้วก็บ้านพี่มิตรนะครับ ขำนะครับ
บ้านลุงมิตร ลุงมิตร
ขอบคุณหลายๆขอบคุณป้าดวงเดือนนะครับ ลุงมิตรกับพี่มิตรใครต่อกันใช่ไหมน่าจะเป็นพี่มิตรนะ เพราะพี่มิตรอ่อนกว่าลุง ก่อนจะเป็นลุงก็เคยเป็นพี่มิตรมาก่อน เคยเป็นหนุ่มน้อยมาก่อน น้องบึงยังไม่ตื่นใช่ไหม น้องอึ่งช่วงนี้ ทำงานหนักมั้ง เมื่อคืนก็เห็นไปอยู่บ้านพี่สวนป่า ไป แซวพี่มานิดอยู่ ดีครับมาดามบัวตื่นแล้วเหรอครับตอนนี้กี่โมงแล้วทางโน้น ตื่นมาเข้าห้องน้ำใช่ไหมเนี่ยเที่ยงคืนใช่ไหม ดีน้องบัวนะครับขอบคุณนะครับ พอพูดห่างไมค์เสียงมันจะดังแปลกๆเข้ามาหาไมค์ ทุกกำลังใจนะครับ ทักทายกัน ส่วนเวลาสัก10 นาทีครึ่งชั่วโมงประมาณนี้ครับ นี่เที่ยงกว่า จะบ่ายโมงแล้ว หลังมื้ออาหารครับหลังมื้อกลางวันย่อยอาหารหน่อย <laughs> ว่าน้องอุ่นไปจิกพี่มานิดทั้งวันใช่ใช่ สวัสดีครับมาดามบัวคนสวย บอกว่าคนแซ่บ มาดามบัวนี่ก็จะแซ่บตลอด สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็จะ ทักทาย รวมทุกท่านนะครับ ไม่น้อย
บ่าวใหญ่อันไปเนาะบ่าวใหญ่ สวัสดีค่ะบ่าวใหญ่ ขอบคุณหลายๆเด้อ Hello my friend มาอุย howdy thank you so much welcome the my house ดวงเดือน thank you สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวใหญ่กับสวัสดี มาให้กำลังแรงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆได้สอง